สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศ ครับในเขตพื้นที่ของ บ้านโนนพยอม นะครับตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง นะครับบรรยากาศณ วันนี้นะครับ ที่28 กันยา 2565ครับพายุ โนรู นะครับได้ พัดเข้า ฝั่ง นะครับ ประเทศไทยกันแล้วกันนะครับ ขึ้นจากเวียดนามมาแล้ว ครับเข้าจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าทุกจังหวัดในประเทศไทย นะครับในขณะนี้นะครับตามผมฟังข่าวนี่เนาะครับ ฝนตกทั่วประเทศไทยนะครับ น้ำ หลายน้ำท่วมว่าจะเป็นทางขอนแก่นนะครับหลายหม่องหลายบ่อนว่าจะเป็นทาง ทุกจังหวัดครับผมนะครับ ทุกจังหวัดนี่ นะครับน้ำ หลาย นะครับอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนาะ ครับพี่น้องกันระมัดระวังเอาครับผม ตอนนี้รายงานนะครับ ลมพายุก็ยังบ่ทันแห้งเนาะครับแต่ว่าก็ นะครับพัดมาเรื่อยๆนะครับผมสังเกตมึง นะครับลมสังเกตกระแสลม ก็แห้งมาเรื่อยๆ นะครับถ้าพี่น้องก็มาเมืองนอกเขตหมู่บ้านกันแล้วกันเนาะ ครับนี่ครับผม น้ำ ที่มองไปนะครับอีกประมาณ400 เมตรนะครับก็จะถึงลำน้ำเสียว นี่ครับบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านผมเนาะครับนี่ ครับ ฝน ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ นะว่ามื้ออื่นวันที่29นะครับ ฝนจะแรงขึ้นกว่าเดิม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ตรงไหนตรงหน้าเขากำลังงามพี่น้อง นะครับก็เป็นนะครับ ที่ผิดสังเกตอยู่หรอกครับผมเพราะอย่างครับเพราะว่า ครับข้าวนะครับข้าวเขียวผิดสังเกตเนาะ โบราณเพิ่นว่าถ้าว่าปีใดเขางามๆเขาเขียวเนาะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยกะเขียวบ่ใส่ปุ๋ยกะเขียว ปีนั้นนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมท่วมให้ท่วมหน้านี่นะครับ บรรยากาศ นี่ครับผมนี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม กับลมแรงกับลมกำลังมาครับพี่น้องครับ ไรหมองไรบอลกับถูกลมพัด นะครับ บ้านเรือนนะครับเสียหายนะครับลมกำลังมาแห้งครับผม กำลังมาแห้งเนาะกำลังมองนะครับผมมึงอยู่ทางขอนแก่นเนาะ กับทาง หน่วยงานของรัฐของเทศบาลนะครับเพิ่นก็ประกาศนะครับนำรถกระจายเสียงประกาศให้พี่น้อง นะครับจะนำรถของท่านนะครับไป จอดไปยังที่สูงครับขนของขนทิ้งของย้ายทรัพย์สิน นะครับที่พ่อย้ายได้ที่มีค่าเนาะก็ขึ้น ไปที่สูงนี่นะครับฝนกำลัง มาแห้งกับทั่วประเทศไทยนะครับบ่แม่นเฉพาะทั่วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดอื่นๆนะครับ ระวังทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่าพายุเข้าเนาะครับ ทราบว่ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทาง จังหวัดอุบลราชธานีมาทางจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง เข้ามานี่ก็ว่าไกลพี่น้องเข้ามาร้อยเอ็ด นี่นะครับ บรรยากาศ ลมกับแรงเนาะฝนตกแห้งเนาะครับผมยืนอยู่ ทำกลางสายฝนครับ ก็ ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันครับผมเนาะครับเราก็ระมัดระวังเอา เจอได้ครับเรื่องของธรรมชาตินะครับเราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับผม หลีกเลี่ยงบ่ได้เราก็ต้อง เฝ้าระวังนะครับซอยกันเนาะครับเพราะว่าในขณะนี้เนาะกับทางหน่วยเหนือ บ่ได้เป็นทาง นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเนาะทางอำเภอนะครับมันก็ได้ประสานมา หาหมู่บ้านที่อยู่ติดลำน้ำเสียวนี่นะครับที่มองไปนะครับผมครับคือลำน้ำเสียวนะครับนี่เขาเห็นเป็นป่าไม้นี่ครับลำน้ำเสียวนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับมันก็โทรมาหา ท่านผู้นำท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนะครับอบต.ตลอดเวลาช่วงนี้เนาะก็เพราะว่าบ้านโนนพยอมบ้านผมอยู่นี่ นะครับ มีสิทธิ์ที่จะน้ำท่วมนะครับผม นะครับมีสิทธิ์ที่จะน้ำท่วม นะครับน้ำท่วม ถ้าว่า ฝนตกบ่หยุดนี่ก็มีสิทธิ์นะครับผม อย่างนะครับตอนนี้นะครับผู้ที่ใช้เส้นทางระหว่างโนนพยอมนะครับศรีสว่างข้ามไปยัง บ้านพิโพธนะครับตอนนี้ยัง สามารถนะครับรถทุกชนิดข้ามไปได้นะครับแต่น้ำสูงขึ้นอีกประมาณสัก30 เซนนี่นะครับพี่น้อง นะครับสูงอีกประมาณ30 เซนนะครับหมายความว่าถนนไปสะพานก็จะนะครับ สัญจรลำบากนะครับถ้าเกินอีก50 เซนหมายถึงว่าครับ น้ำในระดับน้ำเสียวในขณะนี้ ครับ ขึ้นอีกประมาณ50 เซนเนาะครับน้ำไหลท่วมถนนรถก็ <coughs> ไม่สามารถที่จะวิ่งจะข้ามไปได้เนาะครับแม้แต่รถตะคนเนาะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านผมนี่ครับให้มึงก็แล้วกันเนาะครับนี่ นะครับ น้องไปย่อมสีสว่างภาษาเลยครับอยู่ห่าง ครับอยู่ห่างลำน้ำเสียวประมาณนะครับ ไม่เกิน800 เมตรนะครับผม นี่นะครับ ที่มองเห็นนี่คือ ครับ ถัดหลังจากพายุเข้าไปนะครับก็คือเป็นลำน้ำเสียวนะครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับมื้อนี้ขึ้นแห้งก็กูมือ นะครับก็ระมัดระวังเอาแล้วกันเนาะครับเอาบ่ประมาทดีที่สุด นะครับนี่นะครับเขาเขียวงามเขาเขียว เป็นว่าสิมีน้ำท่วมเนาะครับแต่พอใจแม่เป็นว่าเนาะก็อยู่ไกลอยู่ไกลก็ระมัดระวังเอากันแล้วกันเด้อนะครับ นี่นะครับบรรยากาศลมกำลังมาครับผม นะครับ ลมกำลังมาแรงนะครับแล้วก็พัดต้นยูคาครับผม ต้นยูคา นี่นะครับลมกำลังแรงครับผม ลมกำลังมาแรง นะครับ เอากับว่าประมาทก็แล้วกันเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณหน่วยเหนือเพิ่นก็ได้เป็นมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อหมู่บ้านที่อยู่ติดลำน้ำเสียว นะผมก็ทำหน้าที่นะครับแจ้งให้พี่น้องทราบ คือจะบอกพี่น้องในเขต นะครับหมู่บ้านน้องกะย้อนเนาะไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับว่าได้เป็นทาง กรุงเทพมหานครทางจังหวัดต่างๆเนาะเพิ่นก็ถามข่าวกันว่ามันกะย้อมน้ำท่วมเราไปเพิ่นว่าเนาะครับผมครับตอนนี้ครับยังไม่ท่วมครับยังไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ท่วมนะครับน้ำเสียวก็ขึ้นเนี่ยกำลังขึ้นมื้อนี้ครับ วันนี้ครับวันนี้28 กันยา 2565นะครับพี่น้อง วันพุธจำว่าผิดนะครับก็ต้องขอโทษ นะครับน้ำกำลังขึ้นหลายกำลังขึ้นแห้งกำลังขึ้นแรง นะครับก็ อยู่ไกลอยู่ไกลก็รักษาเจ้าของเอาเนาะครับบ่ว่าในกรุงเทพในต่างๆเขตต่างๆพี่น้องหลายหม่องหลายบอนทั้งขอนแก่นก็โอ้นะพี่น้องน้ำท่วมหลาย ครับ ทางศรีสะเกษทางทุกจังหวัดครับผมครับทุกจังหวัดเนาะครับทุกจังหวัด นะครับทุกจังหวัดร้อยเอ็ดก็ยังบ่ทันถึงข่าวว่าร้ายแรงเนาะครับ แต่ว่าผมก็ว่า ก็คงสิมีอยู่หรอกครับตามฟังข่าวตามฝนนี่นะครับผมนี่ ครับให้เมืองบรรยากาศครับผม นะครับกำลังนะครับอ่ะ แจ้งให้พี่น้องทราบสามีก็ครับเนาะกับกานะครับ ให้รักษาเจ้าของนะครับขับรถเด้อพี่น้องเป็นห่วงหลายครับรถน้ำถนนรถฝนตกถนนลื่นครับไปไปคอยมาครับ มันระวังสอบถามเส้นทางก่อนจะเดินทางไปไกลไปไกลไปธุระนะครับถ้าไม่มีธุระก็ไม่ต้องไปนะครับผมเตรียมตัวเสมอนะครับ เตรียมความพร้อมเสมอนะครับพี่น้องทุกคนก็ต้องซอยเหลือตัวเองกันนะครับเบื้องต้นเนาะ นะครับที่อาศัยแต่หน่วยงาน ราชการหลายกับพ่อไหวพี่น้องเพิ่นกะนะครับคนน้อยดูแลคนหลาย เขากับมึงเจ้าของเนาะกับเกิดนะครับนาอะไรมาพี่น้องเพิ่นก็จังสิมาซอยครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องกูหมองกูบอลเนาะขอบคุณ FC หลายหมองหลายบอลทั่วประเทศไทยครับผม อยู่ดีมีแห้งนะครับ แข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้บ่ป่วยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปครับผมสวัสดีครับ